สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 793 ค่ะ 793 ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อ LINE ID และเบอร์โทรอยู่ด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปเช่นเดียวกันค่ะ มีข่าวดีจะมาบอกค่ะ มันก็ไม่เชิงเป็นข่าวดีแล้วค่ะ ก็มันก็จะเป็นข่าวดีสำหรับคุณแม่แล้วกัน เอาแบบนี้ดีกว่า มันเป็นข่าวดีสำหรับคุณแม่ค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้รุ่นนี้ค่ะ งานลินินญี่ปุ่นปักนะคะ ลายปักแบบนี้ไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็ตัวนี้ปกติหนูขายเท่าไหร่คะ 920 บาท แต่ว่าวันนี้ทำราคาลดแบบที่ไม่เคยขายลินินขนาดนี้ ลินินสเปคเนี้ยราคานั้นมาก่อน เพราะว่าโรงงานเขาลดราคาให้หนูค่ะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบขายก็ไม่ได้ขายได้ยอดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยลดราคาให้หนู หนูก็เลยเอามาลดต่ออีกทีนึงค่ะ น้ำส้มบอกเลยว่าซื้อข้าวซื้อของอะไรช่วงนี้เป็นช่วงที่คุ้มมากๆ หรือแม้กระทั่งไม่ได้เป็นหนังสือเสื้ออย่างเดียวก็ได้นะ พวกโปรร้านอาหารแบรนด์ในห้างอะไรเงี้ยก็จะมีโปรนะคะ หรือแม้กระทั่งคุณแม่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยลดราคาเยอะมากเยอะแบบอุ้ยแค่ค่าตั๋วยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเยอะมากจริงๆนะคะ จริงๆช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อะไรมากมายก็ซื้อของ ถ้าซื้อได้ซื้อถ้าเกิดไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายซื้อเก็บไปคือคุ้มคือดีมากนะคะ ถ้าเป็นหนูคือแบบอู้เห็นโปรทัวร์นี่อยากจะกดรัวๆเลยนะคะ ถูกมากคุณแม่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องพูดตามความจริงว่าโรงงานเขาจะไม่ได้ให้ราคาเท่านี้หนูตลอดไปนะคะ ซึ่งถ้าเขาให้ราคาที่ถูกมากหนูก็ลดต่อในราคาที่ถูกมาก เขาไม่ได้ให้ราคาหนูเท่านี้ตลอดไป เขาก็ต้องมีวันขึ้นไปในราคาปกติของเขา เพราะว่า อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไรไหมนะคะ เพราะ เขาก็ต้องขึ้นไปในราคาปกติของเขา ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเอาแต่ลดลดลดแล้วพอมันไม่เหลืออะไรเลย ก็อาจจะต้องปิดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอะ ช่วงนี้มันยังเป็นช่วงที่เขาอาจจะอยากระบายสต็อก หนูก็เลยเอามาขายในราคาพิเศษให้กับคุณแม่ หนูก็เลยบอกว่ามันเป็นข่าวดีของคุณแม่ค่ะนะคะ หนูขายลินินตัวนี้เดี๋ยวหนูขึ้นราคาไว้ใครที่อยากฟังช่วงแรกเนาะ ขึ้นราคาไว้แต่แรกเลยดีกว่าตัวนี้เหลือ 800 บาทถ้วนค่ะ จากราคา 900 สเปคเนี้ยนะคะ สเปคตัวแขนยาวแล้วก็ตัวใหญ่อย่างเงี้ย920 930 ใช่ไหมคะ วันนี้หนูขายแค่ 800 บาทถ้วนนะคะ ลดไปเยอะอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมโอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก50 บาท ซึ่งปกติใครๆก็รู้อยู่ว่าร้านหนูขายถูกอยู่แล้ว ไม่ได้ขายแพงเลยค่ะนะคะ แล้วก็คือยังลดไปอีกเพราะว่าโรงงานเขาลดลงมา หนูก็เอามาลดต่อให้นะคะ คุณแม่ได้งานลินินแท้ได้ลายปักนะคะการสเปคอะไรเหมือนเดิมเพราะว่าผลิตกันมานานแล้วไม่ได้ลดสเปคอะไรใดๆเลยนะ แต่ลดราคาให้ลดไปเยอะอยู่นะคะอ่ะ800 บาทถ้วนเท่านั้นถ้วนและคือรวมจัดส่งด้วยนะคุณแม่ค่ะรวมจัดส่งเลยนะ บางที่บวกค่าส่งอีก50 บาท อันนั้นมันก็เป็นเงินถูกปะหนูเอามาลดให้เท่ากับว่าหนูอะ ส่งให้ฟรีลดไป50 บาทนะอ่ะตัวนี้คือโอนชำระหนูส่งให้ฟรีอีกนะคะแต่เก็บปลายทางอันนี้ขอจริงขอ50 บาทนะคะที่แรกแล้วหนูก็มีสีมาให้เลือกด้วยนะมีมาให้เลือก5สีเลยนะคะตัวนี้ก็เป็นแมทยอดฮิตขายดีของเราแล้วก็เป็นงานน้องลินินญี่ปุ่นแท้ 100% ได้ลายปักแบบใหญ่อลังการจึ้งๆสวยๆแบบนี้ในราคาแค่800 บาททวนรวมค่าจัดส่งไปอีกนะคะถ้ากับหักค่าส่ง50 บาทเท่ากับลินินหนัก750เองนะคะคุณแม่นี่สวยมากนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแขนผ่าที่ทุกคนชอบกันด้วยนะตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อ46 นิ้วค่ะอกเสื้อ46 นิ้วคุณแม่ใส่ได้ตั้งแต่อกเท่าหนูเลยหนูอกจริงแค่33นะคะอกจริงหนูแค่33หนูก็กำลังใส่เสื้อ46ในการรีวิวอยู่เหมือนกันแล้วมันก็สวยแบบนี้ <laughs> นะคะคุณแม่อกจริงตั้งแต่เท่าหนูไปจนถึงไม่เกิน44ใส่ได้นะคะไปจนถึงไม่เกิน44ใส่ได้นะคะ free size จริงๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเป็นเสื้อพวกเสื้อลินินทรงเนี้ยใส่ฟรีๆใส่แบบตัวไปปล่อยดึงก็สบายดีนะคะอ่ะคุณแม่ไม่ถึงอก44ใส่ได้ราคาเท่ากับ750เท่านั้นแหละนะคะเพราะมันบวกปกติมันต้องบวกค่าส่ง50 บาทแต่ร้านหนูส่งฟรีนะคะตัวเนี้ย เท่านี้พอนะคะแล้วก็มีมาให้เลือกนี่เลยต้อง5สี1เอาสีนี้หายอ่ะตัวนี้นะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วดูสีกันก่อนเลยนะคะมีสีชมพูนะคะสีม่วงม่วงอันนี้เรียกม่วงแล้วกันเนาะเป็นม่วงกลีบบัวนะคะสีเบจสีเขียวน้ำทะเลแล้วก็สีเหลืองเนาะมีมาให้เลือกต้อง5สีแล้วก็แบบมันสวยมากนะคะน้องจะเป็นงานคอกลมนะคะตัวนี้ไม่ได้กลมชิดมาก เดี๋ยวหนูเอาไมค์ออก อ่ะใส่สร้อยมาเพื่อให้รู้ว่างานเราตัวละหลักร้อยแต่ว่ามันสวยดูหรูหราฮารุฮาราแบบนี้อ่ะเดี๋ยวขอเอาสร้อยออกนิดนึงเนี่ยแหละคือสาเหตุที่ทำไมไม่ค่อยชอบแบบใส่อะไรมาเวอร์วังเพราะว่าอยากให้เห็นแบบชัดๆอันนี้นะคะงานคอกลมเวลาใส่ก็คือจะเป็นคอแบบนี้ มันไม่ได้ชิดคอที่ให้เห็นตรงคอคือคอกลมแต่ว่ามันไม่ได้ชิดคอมากนะคะอ่ะก็เป็นคอกลมปกติจริงๆอ่ะตัวเนี้ยเขามีกระดุมให้ด้านหลังด้วยนะคะแต่ว่าน้ำส้มสวมหัวลงมาเลยนะคะตัวนี้นะคะก็เป็นคอกลมสบายๆเนาะไม่ต้องปลดกระดุมหลังก็ได้ค่ะแม่ อ่ะขออนุญาตติดเข้าไปแล้วก็จัดระเบียบสร้อยให้สวยหรูดูเป็นคุณนายอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแขนกระบอกใหญ่อันนี้เป็นแขนกระบอกใหญ่แล้วก็ผ่านะคะผ่าด้านหน้าแขนแบบนี้นะคะแล้วก็แต่งด้วยกระดุมนะคะแต่งด้วยกระดุมนะคะกระดุมปั๊มที่เอาผ้าลินินนี่แหละมาปั๊มนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นกระดุมตกแต่งนะคะคุณแม่เกาะแกะไม่ได้เนาะแกะไม่ได้นะคะตัวนี้นะคะแต่ว่าอ่ะก็จะเป็นดีไซน์ที่ทุกคนชอบเนาะเพราะว่ามันดูสวยหรูหราแล้วก็หวานได้แบบนี้นะคะแขนนี้กำลังดีค่ะไม่ได้เวอร์เกินนะคะเวลาทำกิจกรรมอะไรเนี่ยตรงชายแขนนะมันก็ไม่ได้ละน้ำแกงเนาะอ่ะไม่ได้เป็นอะไรนะคะอ่ะกำลังดีเนาะแล้วก็ตัวนี้ลายตกแต่งก็จะเป็นลายนี้ค่ะเหมือนกับเป็นลายต้นดอกไม้นะคะนี่ คุณภาพใดคือเหมือนเดิมคุณแม่คุณภาพงานราคาแบบ900กว่า940แล้วเอาไปขายวันนี้เอาไป108เอาไป800ถ้วนส่งฟรีนะคะ800ถ้วนส่งฟรีคุณแม่ค่ะย้ำว่าฟรีด้วยเพราะว่าบางทีแบบบวก50 บาทเลยเนี่ยมันก็เป็นเงินแล้วเนาะอ่ะส่งฟรีด้วยนะคะตัวนี้นะคะอันนี้คือลายปักเขานะคะลายปักเขาสีอะ สีลายปักจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยลายเดียวกันและก็สีเดียวกันตามนี้นะคะลายนี้นะคะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้ดูสีแต่บอกเลยว่าสดใสได้น่ารักได้หวานได้นะคะลายปักนี้แล้วก็มันกำลังดีไม่ได้รกเลอะเทอะนะคะแล้วก็ใหญ่ประมาณนึงเลยนี่ค่ะเต็มเต็มแน่นๆใครชอบงานลายปักแบบว่าผู้หญิงต้องถูกใจรุ่นนี้แน่เลยนะคะรวมถึงงานตกแต่งใดๆแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะได้เป็นลินินเรียบๆแบบนี้นะคะแต่เนื้อผ้าคือสวยคุณแม่ก็โชว์แค่แบบโชว์เนื้อผ้าก็โอเคแล้วด้านหลังนะคะแบบนี้นะคะกระเจาะหยดน้ำมีกระดุมคอให้ใครแบบทำผมมาฮารุฮาราไข่ถอดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่เป็นไรก็สวมหัวเอานะคะนี่ค่ะอ่ะสีเหลือง เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะแต่อย่าเปิดคลิปหวานสุดหวานสุดอะไรสุดก็คือสีชมพูค่ะสีชมพูเดี๋ยวหนูยืนให้ด้านข้างผ่าสะโพกให้ด้วยนะคะความยาว23นิ้วหนูสูง160ค่ะคุณแม่ค่ะก็ประมาณแบบครึ่งสะโพกนะคะถ้าลินินแล้วคือตัวใหญ่ถ้ามันยาวไปเลยมันจะดูแบบรุ่มร่ามไปเนาะความยาวประมาณนี้กำลังโอเคค่ะหรือว่าถ้าคุณแม่ตัวใหญ่แบบไซส์44จริงๆใส่ตัวนี้ก็ไม่ได้สั้นก็ไม่ได้สั้นนะคะนี่เลยแล้วก็สีสวย สีชมพู อันนี้เป็นชมพูมันจะมีจริงๆอันนี้มันคือชมพูโทนแบบก็คือชมพูอมม่วงอะแล้วก็อันนี้คือชมพูปกตินะคะแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ม่วงจ๋านะเดี๋ยวว่าอันนี้สั่งม่วงแล้วกันนะคะอันนี้สั่งม่วงกลีบบัวแล้วกันเนาะนะคะมันจะได้ไม่ซ้ำกันส่วนตัวนี้สั่งชมพูเฉยๆได้นะคะสั่งชมพูเฉยๆได้หวานมากนะคะ800 บาท800 บาทเท่านั้นคุณแม่นี่ เดี๋ยวจัดระเบียบแขนให้ นี่ค่ะ รหัส 793 ค่ะสำหรับสีนี้จะเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะสีเขียวน้ำทะเลแมทกับกางเกงยีนกางเกงขาวคือสวยสว่างมากแล้วก็ดูแบบดูสะอาดตามากแต่ว่าถ้าเหมาะกับกางเกงดำกางเกงเทากางเกงน้ำตาลก็จะเป็นอีกลุคนึงที่แบบดูเท่ดูเก๋ได้นะคะดูแบบดูสุขุมสง่าไปเลยนะคะอันนี้ก็คือแมทกางเกงง่ายและก็สวยด้วยนะคะเป็นสียอดฮิตขายดีหลายปีของเราเลยค่ะสำหรับสีเขียวน้ำทะเลเนาะยืนให้ดูสีค่ะยืนให้ดูสีเนาะสีใครนึกไม่ออกว่าเขียวน้ำทะเลประมาณไหนของจริงมันจะเหมือนแบบเขียวอมฟ้านะคะเหมือนเขียวอมฟ้านะคะบางทีบางคนยังมองเอ้ยฟ้าหรือเปล่าเลยนะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนเขียวอมฟ้าค่ะคุณแม่คะใดๆคือรุ่นนี้หน้าแขนอะแขนอะคือสวยมากนะคะอันนี้คือแบบแล้วแต่เรารีดเนาะรีดให้มันเป็นสันก็ได้หรือว่ารีดถ้าเกิดใครไม่ชอบให้มันเป็นสันและเห็นอันนี้ชัดๆก็คือแบบมันจะกระดกกระเดกไปเนาะรีดให้มันเป็นมนๆก็ได้ค่ะนะคะสำหรับตัวนี้เนาะอันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ราคา 800 บาท ที่สุดนะคะราคา 800 บาทเท่านั้นนะคะ 793 งานเสื้อลินินฟรีไซส์ 46 นะคะ คอกลมแต่งหน้าแขนแบบนี้นะคะ ผ่าหน้าแขนด้านหน้าแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยกระดุมปั๊มนะคะอ่ะแล้วก็สีนี้ที่ส้มใส่อยู่จะเป็นสีเบจหรือสีผ้าลินินธรรมชาตินะคะ สีเบจหรือสีผ้าลินินธรรมชาติค่ะ สีนี้นะคะก็เป็นสีที่แบบคลาสสิกตลอดกาลใครนึกอะไรไม่ออกสีเบจก็ได้ ไม่ใช่สีขาวจั๊วนะคะ ไม่ใช่ขาวจั๊วนะคะ สีนี้แต่ก็ใส่ง่าย แต่เป็นสีอ่อนไงแล้วก็ใส่กางเกงง่ายนะคะ แทบจะได้ทุกสีจริงๆ หนูยังนึกไม่ออกเลยว่าอะไรใส่กับเบจไม่ได้นะคะ แทบจะทุกสีเลยแต่ว่าสีที่แบบเชียร์เลยก็อาจโทนครีม โทนน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้สีดำอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะลายปักก็คือจะเป็นลายนี้ดอกไม้คุณแม่ค่ะนี่แล้วก็ match กับเบจก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้านึกอะไรไม่ออกสั่งเบจค่ะ ถ้านึกอะไรไม่ออกสั่งเบจนะคะ นี่นะคะ สีลินินธรรมชาติคลาสสิกตลอดกาลอีก 5 ปีก็ไม่เอาค่ะสำหรับรุ่นนี้สีนี้นะคะ รหัส 793 ค่ะ สวยๆ อย่างนี้สีเหลืองค่ะ นึกไม่ออกประมาณเหลืองเปลือกกล้วยนะคะ เป็นเฉดสีที่ใส่แล้วดูหน้าผ่องหน้าสว่างมากนะคะ match กับกางเกงก็ง่ายนะ แต่ว่าถ้าเกิด match ข้ามเฉดอย่างเหลืองชมพูอะไรเงี้ยเออน่าคิดนะคะ ต้องถ้าอยากรู้ต้องลองซื้อไป match แล้วล่ะนะคะ แต่ว่ากางเกงสี basic อะขาวดำเทาน้ำตาลได้อยู่แล้วนะคะ ได้อยู่แล้วแต่เหลืองแดงเอ้ยบางทีถ้าอยากแฟนซีก็อาจจะเข้าเนาะเพราะว่าอันโทนนี้กับแดงบางทีก็ น่าคิดอยู่นะคะ คุณแม่อ่ะตัวนี้นะคะ สีนี้แต่งหน้าง่ายทาปากแดงอันนี้อันเข้าแน่นอนนะคะอ่ะสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะ สีสวยหน้าผ่องหน้าสว่างเนาะโทนพวกเรานะคะ โทนผิวแบบโทนคนเอเชียน่ะโทนผิวโทนเหลืองขาวเหลืองโทนเหลืองอะไรเงี้ยก็ใส่สีเหลืองนั่นแหละ ได้อยู่นะคะอ่ะถ้าสนใจคุณแม่สั่งรหัส 793 นะคะ และตามด้วยสีเหลืองอันนี้ไม่ต้องเลือกไซส์เพราะมีไซส์เดียวเป็น free size อกเสื้อ 46 ค่ะ คุณแม่อกจริงตั้งแต่ 33 เท่าหนู ตั้งแต่ 33 เท่าหนูไปจนถึงไม่เกิน 44 ใส่ได้นะคะไปจนถึงไม่เกิน 44 ใส่ได้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อทรงรำรองรำรองแบบนี้นะคะ รหัส 793 ค่ะ สีสุดท้ายแล้ว ตัวนี้จะเป็นสีชมพูอมม่วง ตัวนี้จะเป็นสีม่วงอมชมพูนะคะ คุณแม่สั่งม่วงเฉยๆก็ได้เนาะ สั่งม่วงเฉยๆก็ได้ แต่ว่าหนูไม่อยากจะแบบให้มันดูแบบเฮ้ยใครจะแบบเฮ้ยเข้มหรือเปล่า ม่วงน่ากลัว ไม่ค่ะ ตัวนี้เป็นม่วงอมชมพู หรือว่าจริงๆมันคือชมพูนั่นแหละ แต่ชมพูเข้มแบบใส่ม่วงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้ซ้ำกับสีแรกนะคะ อันแรกอะเป็นชมพูเลย ส่วนตัวเนี้ยมันจะมีความเข้มมานิดนึง เหมือนเป็นชมพูใส่ม่วง เหมือนม่วงใส่ชมพู คุณแม่สั่งม่วงนะ สั่งม่วงนะคะ นี่นะคะ อันนี้คุณแม่มันจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นสีที่ทำให้เราแบบดูมี energy ขึ้นมามีพลังงานขึ้นมานิดนึง สีแรกมาใครบอกว่าหวานไปหน่อย จืดไปหน่อย อ่อนไปหน่อยรับสีนี้ค่ะ สีนี้ก็สดใสเนาะแล้วแต่ชอบเลยส่วนตัวคือตัดใจไม่ได้เลยเอามา2สีปกติหนูไม่ค่อยเอาอะไรที่มันใกล้กันมาชนกันสักเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดว่ามีแบบสมมติมีเขียวนี้แล้วก็ไม่มีเขียวนี้หรือมีชมพูนี้ก็จะไม่มีชมพูนี้แต่วันนี้มี เพราะว่าตัดใจไม่ได้หนูชอบทั้งสองสีนะคะมันสวยจริงนี่คุณแม่ลองเดี๋ยวดูยืนให้ดูนะคะพูดนานๆนี่ไม่ใช่อะไรนะอยากให้ยืนดูเสื้อว่าชอบสีนี้ไหมนะคะคุณแม่ค่ะอันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดแต่เป็นการอัดคลิปวิดีโอทิ้งไว้และลงใน YouTube นะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่สามารถกรอคลิปจนกว่าจะพอใจได้เลยว่าชอบสีไหนที่สุดหรือว่ารอดูภาพนิ่งท้ายคลิปก็ได้แอบกระซิบนิดนึงร้านลูกไม้วิภามี TikTok ด้วยนะคะลอง search ชื่อร้านเลยค่ะร้านลูกไม้วิภาเจอ TikTok ของเราเข้าไปกดไลค์บางทีกำลังจะเริ่มไปอัดไปไลฟ์สดใน TikTok แล้วบางทีเราอาจจะไม่ได้ไปพูดไปคุยกันแบบจริงๆกันใน TikTok นะคะไปกดไลค์ TikTok ไว้นะคะพิมพ์ชื่อร้านได้เลยนะคะส่วนตัวนี้นะคะรหัส793นะทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ได้ลงติ๊กยังไม่ปักตะกร้ายังไม่ได้ลงตะกร้าใน TikTok ก็ซื้อผ่านทางนี้ไปก่อนนะคะรับรองทางนี้ก็ราคาดีไม่แพ้โปรโมชั่นใน TikTok เลยนะคะแล้วที่สำคัญตัวนี้800 บาทเท่านั้นนี่เลย800 บาทเท่านั้นนะคะโปรสุดๆๆแล้วนะคะ800 บาทเท่านั้นแล้วก็ไม่ตลอดไปนะมันจะเป็นเฉพาะช่วงนี้นะคะถ้าซื้อได้ถ้าเก็บได้เก็บเลยนะคะและพวกนี้ไม่ใช่ของเสียไม่ใช่ของเน่าไว้ด้วยนะคะ5 ปี 10 ปีไม่เสียเนาะอ่ะมา ตัวนี้สีม่วงนะคะสั่งสีม่วงนะ5สีครบแล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้793นะคะ ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ บางทีถ้าหนูแบบไม่เหงามากบางทีเราอาจจะแบบมีไลฟ์ทั้งใน TikTok แล้วก็ไลฟ์ผ่าน YouTube นะจริงๆมันไลฟ์ได้นะคะก็ไลฟ์แล้วก็ลงมาแบบ มันอาจจะแบบไม่ได้สั่งผ่าน YouTube ได้เนาะส้มอาจจะแบบมาไลฟ์แล้วก็มาแนะนำเสื้อรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็ ยังไงคุณแม่ที่ท่านไหนที่ยังไม่ได้กด ติดตาม YouTube เรากดไว้ก่อนนะคะกดกระดิ่งกดข้างล่างนะคะค่ะว่าติดตามกดติดตามไว้ก่อนนะคะหรือว่ากด Subscribe ไว้ก่อนได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ